พระอาจารย์บวชไม่สึกใช่ไหม
ตั้งใจว่าจะไม่สึก
แล้วบอกยังอ่ะว่าจะไม่สึกอ่ะกับนี่ที่วัดเนี่ย
อ๋อ
บอกกับคน
คือก่อนบวชอาจารย์เคยมีเมีย ขออนุญาตเมียมาบวช เมียก็อนุญาตพออนุญาตก็บอกว่าบวชแล้วไม่สึกแล้วนะเขาก็อนุญาต
อ้าว
แล้ววิลเลียมนึกยังไงว่าบวชแล้วจะไม่สึก
อยากบรรลุครับแต่ไม่รู้เผื่อไม่ได้ครับ
อ๋อมันไม่แน่ของนี้ไม่มีใครรู้ว่าบารมีเรามีมากมีน้อยขนาดไหน ชั่วจิตเดียวชั่วขณะจิตเดียวก็บรรลุได้
พาหงสหาสมภิเนมิตสาวุทันตังกีเมขลังอุทิตโกรัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมภิยุจิตสาภราติงโครัมปนารวกมะกมตาตยาขังกันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงขจวลังอติมาตาภูตังทาวากิจากรรมสเนวสุธานุนันตังเมตังปุเสตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตคากมติหาตสุธารุนันตังทาวัน